มาเลยเจ้าปูเนี่ยจับให้ยายเล่นจับให้หลานยายเล่นหน่อยนี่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 เนี่ยนี่ใช่นะ อ่าได้แล้วพอได้แล้วลูกเนี่ย โอ้ตัวโตซะด้วยดิปูนาตัวนี้เนี่ยมันไม่หนีบยายหรอกลูกเนื้อยายหนาแล้วเห็นไหมไม่หนีบโอ้ยโอ้ยปูหนีบแล้วก่อน
เฮ้ย ลงมาในคูน้ำอีกแล้วน่าเบื่อจริงๆเลย เฮ้ย นี่มันปูนี่นะ บอกให้ยายจับให้ดีกว่า
Okay.
อย่าครับอย่าครับจับปูให้ผมหน่อยสิครับผมไม่กล้าจับอะครับกลัวมันหนีบอะ
ปูที่ไหนอะลูก
ตรงนู้นอะครับ
ไปถ้างั้นเดี๋ยวไปยายไปจับให้
โอเคครับ
จริงๆเลย ไหนไหนอยู่ไหนเดี๋ยวยายจับให้
นู้นเหรอครับ
อยู่ในคูน้ำเลยเหรอเดี๋ยวยายจับให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยเจ้าปูเนี่ยจับให้ยายเล่นจับให้หลานยายเล่นหน่อยนี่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 เนี่ยนี่ใช่นะ อ่าได้แล้วพอได้แล้วลูกเนี่ย โอ้ตัวโตซะด้วยดิปูนาตัวนี้เนี่ย
โอ้ยายสุดยอดเลยครับจับได้ไงเนี่ยไม่กลัวมันหนีบเหรอ
แม่รุ่นนี้แล้วพอเนี่ยเรื่องแค่นี้ลูกจิ๊บจิ๊บเองนี่เห็นไหมเห็นไหมไม่หนีบหรอกปูน่ะมันไม่หนีบยายหรอกลูกเนื้อยายหนาแล้วเห็นไหมไม่หนีบโอ้ยโอ้ยปูหนีบแล้วก่อนช่วยยายด้วยมาให้เจ้าปูนี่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 มานี่เลยหนีบฉันเลย มาหนีบมาหนีบฉัน โอ้ย โอ้ยปวดนี่อย่างนี้ต้องโดนหักกล้าม อืม
เฮ้ยยายหักกล้ามมันทำไมอ่ะสงสารมันนะ
กล้ามเสร็จแล้วทิ้งไปเลยนี่ไปตายที่ไหนก็ไปเลยฮึ โอ้โหเจ็บ อืม เสียท่าเลยฮะ อายน้องพจจังยายแหมเสียฟอร์มหมดเลยจะจับโชว์สักหน่อยเนี่ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ย
อ้าวโอ้ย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 เป็นอะไร
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยเดือดโอ้ยเดือดโอ้ยโอ้ย
ฮะกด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 นั่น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 อะไรอะลูก
นั่นนั่นมัน
ปูยักษ์ว้ายทำยังไงดีอะนี่
ปูยักษ์
ขอขอยายด้วยสิวิ่งไม่ไหว
ไปสิครับยาย
วิ่งไม่ไหว โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยยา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 ย
ยาย ยายด้วยปูยักษ์
เร็ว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 
ช่วยช่วยช่วยยายด้วยช่วยยายด้วยช่วยยายด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ไกล
เร็ว ลากไปเลยครับลากไปเลย นั่นนะครับน่าจะเป็นแม่ปูแน่นอนเลยอะครับยายยายไปหักกล้ามลูกมันอะ ไปเร็วสิครับ
กรรมตามสนองแน่เลยโอ้ยปวดโอ้ย อย่าทำฉันนะอาจารย์ปูโอ้ย
โอเคเลยครับไปเลยครับ
จะสำนึกแล้วจ้าสำนึกแล้วจ้า
ไปเลยครับ
โอ้ยนี่ลูกปูตัวนั้นคงปวดขนาดหนักเลยเนี่ยนี่ปวดจริงๆเลยโอ้ย
ไปเฮ้ยยิงมาอีกแล้ว
ดีนะดีนะที่หลบได้ ดุจริงๆเลยเฟิร์สเป็นไงมั่งลูกโอ้ย
โอ้ ผมก็หลบได้เหมือนกันครับ
ไม่น่าเลยฉันเนี่ยโอ้ย โอ้ย
ไปเลยครับไปเร็ว
เอาติดตามให้ฉันหน่อยนะเจ้าแม่ปูนะ
ไป
รีบลูกรีบไปเร็วๆโอ้ย
ไป